เมนูต๋ามกำเรียกร้องเอฟซีปี้น้อยครับ บอกหื้อปี้น้อยแก๋งผักแส่ว ผักละผักแส่ว หื้อผ่อสักกำโล ว่าแก๋งจาใดเนาะครับเนาะ อันนี้เป๋นผักแส่วมาจากบ้านจากจองเฮาเนาะครับเนาะ ตี้ร้านปี้น้อยมีขายเนาะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นผักละเนาะครับเนาะ ถ้าได้ใส่ผักเสี้ยวก็ซ้ำเหมาะครับ ปี้น้อยแก๋งหื้อผ่อนะครับเนาะ ปี้น้อยจะแก๋งใส่เห็ด ใส่ป๋าแห้งเนาะครับเนาะ นี่เป๋นป๋าแห้ง ปี้น้อยต้มไว้แล้ว ฉีกไว้เรียบร้อยนะครับเนาะ เพื่อความรวดเร็ว อันนี้ก็จะเป๋นเห็ดเนาะครับเนาะ เห็ดสามอย่าง เห็ดขอน เห็ดฟาง แล้วก็เห็ดหูหลัวหูหนูบ้านเฮานะครับเนาะ มาผ่อน้ำพริกมันครับ พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง กะปิ กับฮ้า โม่เรียบร้อยนะครับเนาะ มีเต้าอี้นะครับ นะ ปี้น้อยแก๋งหื้อผ่อครับ มาทำกั๋นเลย อันดับแรกปี้น้อยตั้งน้ำเดือดไว้ถ้าแล้วครับ ต้มป๋าแห้งก่อนนะครับเนาะ ไปต๋ำน้ำพริกกั๋นครับ เหมือนเดิม ใส่ไปครับ ต๋ำครับปี้น้อง เมนูเร่งด่วน เมนูลูกค้าสั่งตวยนะครับเนาะ เอฟซีเปิ้นใค่ฮู้ใค่หันตวยว่าปี้น้อยแก๋งจาใด ต๋ำหื้อละเอียดเลยครับ บึ้ม เดี๋ยวครับ ปี้น้อยเป๋นคนเร็วนะครับเนาะ บ่แม่นคนเลวนะครับ คนเร็ว เยียะหยังก็เร็วตี๋นเร็วมือนะครับเนาะ อ่ะ ต๋ำหื้อละเอียดเลยครับ แก๋งผักแก๋งไม้ไส้เครือนี่ กำเดียวก็ได้กิ๋นแล้วครับเนาะ น้ำเดือดโป๊ะๆ จ่งใส่ปิ้นซ้ายปิ้นขวาก็ได้กิ๋นแล้วครับ ต๋ำละเอียดเลยครับ เมนูนี้ก็เป๋นเมนูตี้ลำนะครับเนาะ แก๋งผักแก๋งไม้แก๋งใต้แก๋งเหนือ ผักไม้ไส้เครือบ้านเฮาครับ อ่ะ ใส่แล้วครับ เรียบร้อย พริกมาใส่เลยนะครับ ตักน้ำล้างครกเหียหน้อย น้ำล้างครกใส่ไป บึ้ม ป๋าต้มไปเรียบร้อย วางนี่แล้วนะครับเนาะ เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อย เอาเห็ดมาใส่เลยครับ ผักมันสุกง่ายนะครับเนาะ ใส่ ฉะนั้นใส่เห็ดเหียก่อน ปรุงรสไปตวยครับ ใส่ชูรสไปเหียหน้อย ใส่ผงปรุงรสไปเหียหน้อยครับ พระเอกของเฮาก็ใส่ไปได้เลยครับ ฝั่งนี้เป๋นผักละ นี่ผักแส่ว แก๋งใส่กั๋นเนาะครับเนาะ มีผักเสี้ยวใส่ซ้ำเหมาะครับ บ่ต้องแก๋งเมินนะครับเด้อ เพราะว่าผักแส่วนี่จะมีรสขม แก๋งเมินมันจะขมอมลำเนาะครับเนาะ บางคนก็ลำครับ ปี้น้อยก็ยังมักเลยครับ เนี่ย แก๋งผักแส่ว ง่ายๆ เนาะครับเนาะ ใผอยากจะเฮียนฮู้ อยากจะแก๋งอย่างจ้าง อยากทำกับข้าวเป๋น เยียะกับข้าวกับป๋าบ่จ้าง มากดติดต๋ามปี้น้อยไว้ครับ ปี้น้อยพยายามจะเยียะอย่างเมืองๆ หื้อผ่อนะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย วันนี้แก๋งเมินนะครับ ผักละผักแส่ว นะ เมืองกว่านี้บ่มีแถมแล้วครับ ถ้ามัดตอกก็ซ้ำเมี้ยงเนาะครับเนาะ นะครับ ใส่เห็ดหลายๆ เหมาะครับ ปี้น้อยเป๋นคนมักเห็ดนะครับเนาะ นี่แหละครับ แก๋งผักละผักแส่ว ลากออก ลากออก กาบฮูด กาบฮูด เหมาะครับ ลำกว่านี้บ่มีแหมแล้วครับ ขอบคุณตี้ติดต๋ามครับ ขอบคุณตี้กดไลก์กดแชร์ครับ อยากได้เมนูหยัง ทักทายบอกปี้น้อย เยียะหื้อผ่อก็ได้เนาะครับเนาะ อยากจะมากิ๋นฝีมือปี้น้อยก็มาตี้ร้านได้เลยครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับ แล้วปะกั๋นคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ